รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เกาะเอ่ยเกาะน้อยเจ้าลอยกลางน้ำเจ้างามกลางเล ลมพัดลมเพลมทะเลแห่งอันดามัน ไม่ไกลสุดฟ้าพออยู่ใต้ฟ้าไกลๆ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสมุดโคจรกับผมจ๊อบนิธิสมุดโคจรกับการเดินทางโคจรมาที่เกาะภูเก็ตเมื่อสัปดาห์ก่อนเราพูดถึงเรื่องราวของอาณาจักรของมหาเศรษฐีที่รวยเป็นร้อยร้อยล้าน และผมก็ได้มีโอกาสมาใช้ชีวิตอยู่ในสถานที่แห่งนี้ หลังจากที่เมื่อคืนนอนหลับ ตอนเช้าตื่นขึ้นมากับบรรยากาศที่สดชื่น มองไปเห็นท้องทะเลที่สวยงาม ผมรีบลุกขึ้นมาออกกำลังกายครับคุณผู้ชมครับ ฟิตทำตัวให้ดูสดชื่นตลอดเวลา แล้วเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมท่องเที่ยวกับอาณาจักรของคนที่รวยเป็นร้อยร้อยล้านครับคุณผู้ชมครับ กีฬาต่อไปครับ เฮ้ย ทีละลูก ตีทีละลูก และขณะนี้ผมนั่งอยู่ที่ห้องอาหารบาบาไดนิ่งเลาส์นะซึ่งเป็นห้องอาหารหลักห้องเดียวของที่นี่นะเวลานี้สั่งอาหารเลยดีกว่าคุณผู้ชมมาร่วมกันช่วยกันคิดดีกว่ามาอยากกินอะไรมา แม่เรียกได้ว่าอาหารนั้นน่าทานเยอะแยะมากมายทีเดียวครับเมนูนี้ยาวเป็นพืชเลยทีเดียวหรือถ้าคุณผู้ชมอยากจะเลือกทั้งหมดก็ได้นะครับไม่มีปัญหาครับเพราะแต่ละอย่างนั้นน่ารับประทานทั้งหมดเลยทีเดียวครับ
พี่ครับพี่พี่ครับ
ครับ
ฝากไว้ขึ้นมาข้างบนหน่อยได้ไหมครับผม
ได้ครับผม
มาช่วยดูงานหน่อยช่วยดูแลบ้านลูกค้านะครับ
ครับผม
อ้าวสวัสดีครับตกใจหมด นึก <laughs> ว่าพนักงานที่ไหน
สวัสดีครับ นึกแล้วคุณต้องเข้าใจผมผิดนี่เฮ้ยผม
ฮะ
เดินมาเมื่อสักครู่นี้เห็นแบบว่าเป็นกลุ่มบ้านค่อนข้างเยอะมากพอสมควร
ครับฮะ
แล้วพอเข้ามาตรงนี้บ้านนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่ง
อีกแบบหนึ่งฮะ
อีกสไตล์หนึ่งจำได้ไหมที่เราคุยกันไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว บอกว่าเราจะพาคุณผู้ชมมาสัมผัสกับอาณาจักรของคนที่เขารวยกันเป็นร้อยร้อยล้าน โดยบุคคลที่นั่งอยู่กับผมตรงนี้ นี่คือคุณประวานนะซึ่งเป็นผู้ที่ดูแลธุรกิจในด้านนี้นะของศรีพันวานะนี่ใครที่ตามมาตั้งแต่คราวที่แล้วคงจะจำคุณประวานได้นะใครที่เพิ่งเปิดมาดูในสัปดาห์นี้ก็นี่คุณประวานนะอย่างหลังนี้นี่มีทั้งหมดกี่ห้องนอน
ครับ สวัสดีครับ ครับ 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 หลังนี้มีทั้งหมดสี่ห้องนอนครับผมเกือบสองพันตารางเมตรแล้วครับผม
พัน แล้วที่มองตรงนี้นะ ด้านนี้มองไปเห็นทิวทัศน์ทะเลสวยงาม
ใช่ครับ
มีสระว่ายน้ำด้านหลังมีสระว่ายน้ำ
ก็มีสระว่ายน้ำใช่ก็เห็นสองฝั่งตะวันออกกับตะวันตกครับผม
บ้านนี้ขายไปแล้วหรือยัง
ขายไปแล้วครับฮะ
ขายไปในราคาประมาณ
ก็ระหว่างปลายปลายร้อยถึงกลางกลางสองร้อย
เนื่องจากว่าขายไปแล้วคงไม่ไม่เหมาะที่จะมาพูดราคาตรงนี้เนี่ย
อ่าใช่
ผมขออนุญาตชมบ้านเขานิดได้ป่ะ
ครับผมผมโทรไปบอกบอกเขาเรียบร้อยแล้วครับ
ว่าบ้านเขา อ๋อขออนุญาตเขาเรียบร้อย
ครับผมใช่ครับ
Summer child that sits by the water.
ฮะเข้ามา
เป็นห้องนั่งเล่นห้องทานข้าวก็เป็น
ฮะ
มันก็จอยกันก็เป็นสไตล์แบบเอ่อ tropical ชิลๆฮะเป็น modern นิดหน่อย นะครับไปดูห้องนอนไหมครับ
ห้องนอนอยู่ด้านล่างได้ครับไปขึ้นไปดูข้างบนครับ
A streamer he could make pebbles dance. You looked around you, nobody taken any notice of what you saw.
นี่คือ master ครับ
ห้อง master ครับผมห้อง master
ฮะ
จะออกโทนวัยรุ่นนิดหน่อยสีเทาๆ แล้วก็เห็นเห็นทะเลสองฝั่งแต่จะเห็นฝั่งฝั่งตะวันออกชัดกว่า
ทำไมบ้านหลังหนึ่งราคามันถึงขยับไปสองร้อยกว่าล้านสามร้อยกว่าล้านห้าร้อยกว่าล้าน
ตลาดภูเก็ตเป็นตลาดที่แตกต่างกับที่อื่นในโลกหรือว่าในเมืองไทยเนี่ย
อืมอืม
ราคาที่ก็ดีหรือว่าราคา property มันสูงเหมือนพอๆกับเอิ่ม South of France
อืม
Monaco หรือว่า Cannes ก็ได้นะครับทุกหลังเนี่ยก็ถูกออกแบบ
อืม ครับ
individual design คือ one of a kind design แล้วก็มี
อืม
product มี service มีอะไรเงี้ย
และภูเก็ตที่มีอยู่นิดเดียว
ที่น้อยมากครับผมฮะ
คนทั่วโลกอยากจะมาได้ครอบครองเพราะฉะนั้นราคาที่มันก็แพง
อยากจะได้ครับผมใช่ครับ ใช่ครับเพราะ location ของเกาะเลยครับดี
มีระดับที่เป็นคนดังของโลกอะไรอย่างนี้ไหม
มีครับก็มีระดับของประเทศประเทศไทยด้วยแล้วของโลกก็มีของประเทศเขาเพราะมีเป็น ยู เอ็น นะฮะสิบประเทศลูกค้าสิบประเทศพวกนี้ก็
เหรอ
top สุดของประเทศเขาแล้วเลยฮะ
คือว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยเป็นสถานที่ถ้าจะบอกไปเป็นสถานที่ต้อนรับ
ครับผม
แขกบ้านแขกเมือง
ได้ครับผมใช่ครับ
ที่อยู่ตามประเทศต่างๆที่เป็นระดับหัวกะทิของประเทศเหล่านั้นเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
เขามาอยู่ที่นี่
อยู่ที่นี่ครับผม
One, two, one, two.
หลังจากเดินชมโครงการบ้านในศรีพันวาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คุณปลาวานก็แนะนำให้ผมลองใช้บริการนวดสปาของที่นี่ครับ ที่สำคัญสามารถเรียกมานวดที่ห้องของเราก็ได้ และการนวดก็จะมีให้เลือกมากมายหลายแบบหลายสไตล์ แล้วแต่ว่าเราจะชอบแบบไหนครับ แต่ผมว่าดีทุกคอร์สครับ ยิ่งได้นวดอยู่ท่ามกลางบรรยากาศของท้องทะเลที่เป็นธรรมชาติแบบนี้แล้วแล้วก็เรียกว่าสุดยอดเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมครับ หลังจากได้นวดสปาเพื่อการผ่อนคลายเป็นที่เรียบร้อย คุณปลาวานก็นัดผมไปรับประทานอาหารที่ร้านบาบ้า ร้านอาหารที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ และมีสีสันในยามค่ำคืน แถมคุณปลาวานลงมือเลือกเมนูเด็ดด้วยตัวเองเลยทีเดียว แถมยังชวนพวกเราไปดูกรรมวิธีการทำอีกด้วย คุณผู้ชมครับ เห็นอาหารแล้วน่าทานมากๆใช่ไหมครับ
Alone and freezing, still trying.
โอ้โหเรียบร้อยครับกับอาหารที่ทำเสร็จมาหน้าตาน่าทานมากๆมีอะไร
ครับขอบคุณมากครับผม ชิมดีชิมดี
น่านำเสนอเป็นพิเศษไหมหรือยังไง
หมดเลยครับผม
ทั้งหมดเลยฮะ
ฮะต้องชิมทุกชิมทุกอย่างได้ครับผมฮะ
เออกับสิ่งที่เราได้รู้สึกอย่างหนึ่งก็คือว่าคืออาหาร กับสิ่งที่เราได้มาสัมผัสเราไม่รู้สึกว่าเฮ้ยมันดูน่าจะแตกต่างกันนะแต่จริงๆแล้วมันก็คือเหมือนกันอ่ะมันก็คือ
ฮะ เหมือนกันครับเหมือนกันครับ
คน ร่ำรวยมหาศาลมีเงินเป็นร้อยร้อยล้านเป็นพันล้านหมื่นหมื่นล้าน
ฮะ
ก็กินเหมือนกับ
เหมือนกันครับ
คน ธรรมดาที่เรากินกันอะไรอย่างเงี้ยนะรับประทานอาหารกันเลยดีกว่าป่ะ
ฮะ ครับ เชิญครับ ฮะ
อ้าวพร้อมเลยยอชอยู่ไหนครับ
เรือยอชต์อยู่นี่ครับเรือยอชต์
ชาวบ้านเรียกหางยาว
โอ้ แรงไว้ประมาณร้อยถึงสองร้อยโลครับ
สนับสนุนการโคจรโดยไดกินผู้เชี่ยวชาญด้านระบบปรับอากาศอัจฉริยะ
Five weeks in a prison.
ไทรพลัสผู้เชี่ยวชาญที่คุณวางใจ
There's more time to be done, but I got a week to spend. I didn't.
สนับสนุนการโคจรโดย Wahoo Big Game Fishing Thailand โทร ศูนย์ เจ็ด หก สอง แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง ศูนย์ ศรีพันวาภูเก็ต Private Pool Villa Hotel โทร ศูนย์ เจ็ด หก สาม เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ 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 เปปทีน Original Soy Peptide สารอาหารสำหรับสมอง
กลับมาโคจรกันต่อครับ และตอนนี้ผมยังอยู่ที่ศรีพันวารีสอร์ทซึ่งเรียกได้ว่าเป็นรีสอร์ทที่หรูหราราคาหลายร้อยล้านบาทครับ และที่สำคัญตอนนี้คุณปลาวานบอกผมว่ากำลังจะพาผมไปล่องเรือยอชต์สุดหรูด้วยล่ะครับคุณผู้ชม อ้าวพร้อมเรือยอชอยู่ไหนครับ
อ่า เรือยอชอยู่นี่ครับเรือยอช
ชาวบ้านเรียกหางยาว
หางยาว
หางยาวผมบอกคุณผู้ชมว่านี่คืออภิมหาคนรวยเขามาอยู่กัน
ฮะ ใช่ครับเนี่ยหางยาวเขาชอบไปครับ
อยากได้เรือแบบใหญ่ๆอย่างงี้ดิ
เอาลำนู้นก็ได้ครับ
อ่าอย่างนี้ดีกว่าอย่างนี้ดีกว่าโอเคโอเคโอเค
อ่า ใช่ครับ ครับผม
ได้ได้ตามไปเลยตามไปเลย
<laughs> เชิญครับเชิญ
เอาเอาตกลงลำนี้ก่อนโอ้แต่หายใจความหมด
ต้องต้องลองทำนี้ก่อน เออ
โอเค เดี๋ยวเราจะล่องเรือยอชลำนี้ ซึ่งในลำนี้มีอะไรบ้างผมเองก็ยังไม่ทราบ เดี๋ยวจะพาไปชมเรื่อยๆเลยว่าภายในเรือมีอะไรบ้าง ระหว่างเดินทางไปหลังจากนั้นเขาบอกว่าจะไปหาปลาครับ แต่นี่ดูเป็นเรื่องเป็นราวนะคุณผู้ชมนี่คือไม่ใช่แบบว่าทริปเล่นๆ อย่างเพื่อนๆเนี่ยเมื่อกี้คุยกันมาบนเรือบอกว่าเฮ้ยเขาเคยได้มาแล้วนะ
วันนี้มั่นใจไม่รู้จะใหญ่ขนาดไหนครับอาจจะขนาดนี้อาจจะขนาดนี้
อ่า
Bouvi.
เอาละคุณผู้ชมครับ นี่มาดูแผนที่คร่าวๆเราจะได้รู้ว่าเราจะเดินทางจากไหนไปไหนเราเริ่มจากบริเวณนี้ก็คือแถวแหลมพันวานี่แล้วเดินทางมายังเกาะราชา นะไม่ไกลเท่าไหร่นะเป็นเส้นทางไม่ไกลใช้เวลาแบบวันเดียวเที่ยวได้แบบของเรือเขาก็มีมากมายหลากหลายอย่างเช่น เรือที่เรานั่งอยู่ในขณะนี้นี่คือ Splendor นะครับอันนี้ก็จะเป็นเรือที่อเนกประสงค์เป็นเรือตกปลาก็ได้นะเป็นเรือท่องเที่ยวก็ได้หรือถ้าคุณผู้ชมแบบเอ้ยอยาก feel มาตกปลาล้วนๆลุยๆอันนี้ก็เป็นเรือบลูนะครับนี่ก็เป็นเรือตกปลาของเขา
และภายในเรือลำนี้เรียกได้ว่าหรูหราไฮโซมากๆครับ มีห้องนอน สอง ห้อง ห้องครัว และด้านบนก็เป็นห้องบังคับการเดินเรือ ซึ่งผมมีโอกาสได้ลองขับเรือลำนี้ด้วยแหละครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีท่านผู้โดยสารทุกท่าน
เอาละครับ และตอนนี้ถึงเวลาที่ผมจะได้เรียนรู้กรรมวิธีการตกปลาครับ แต่ในขณะที่กำลังลองฝึกตกปลาอยู่นั่นเอง ก็เกิดเรื่องไม่คาดคิดขึ้นครับ
อ่ะมาพร้อมใส่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ฮะ ได้อย่างงี้
คาดเอวครับ
อ๋อคาดเอว อ่าอย่างเงี้ย
ครับผม
เป็นอย่างเงี้ยอ่า
ก็จะไปล็อกด้านหลัง
อ่าเน่เน่ อ่า
อันนี้ถ้าสมมติปลาติดปลาติดปั๊บ ผมก็จะเอามานี่
เอาโอ้โหไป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 โอ้โหโอ้โหมามามาอันนี้นี่ นี่นี่นี่มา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 
อันนี้ของจริงครับ
ของจริงของจริงครับระหว่างที่ที่กันอยู่ได้เอง โอ้ยหนักไงเนี่ยโดดไหมลูกโดดไหมโดดไหมเอาละโอ้โหหนักเลย
เล็งไว้ประมาณร้อยถึงสองร้อยโลครับ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ นี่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 
โอ้ได้สอง
โอ้โห โอ้โหเกิดแต่พ่อต้องแม่ไม่เคยตกปลาได้เลยนี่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 มามาถึงสองนี่ไม่ธรรมดาเดียวนี่ลงไปแล้วเดี๋ยว ซาชิมิมารับประทานจิ้มกันแจ๊ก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 มา Two.
Yeah, two.
I got two.
Put two at one time.
Yeah.
Never mind one.
Oh.
Give me two.
โอเค นี่ไม่ไงไม่ธรรมดาสุดยอด First time ครั้งแรก ครั้งแรกมาจับไปสองตัว เดี๋ยวต่อไปดีกว่าเดี๋ยวต่อไปดีกว่าโอ้โหกระจับที่สุดยอด
ไปซื้อเลยดีกว่า
ประทับใจจริงๆครับกับปลาสองตัวแรกในชีวิตที่ผมตกได้แหมตอนนี้เรือของเราก็แล่นมาถึงเกาะราชาใหญ่พอดิบพอดีครับซึ่งจุดนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาจอดเรือเล่นน้ำและชมบรรยากาศความสวยงามของท้องทะเลกันมากมายเลยทีเดียวครับพวกเราเลยถือโอกาสเล่นน้ำดับความร้อนกันสักหน่อยแต่คุณปลาวานี่สิครับไม่ยอมเล่นน้ำด้วยมัวแต่ลงมือทำบาร์บีคิวด้วยตัวเองและที่สำคัญสั่งให้พ่อครัวนำปลาที่ผมตกได้ไปทำเป็นซาซิมิหรือว่าปลาดิบแบบญี่ปุ่นเพื่อรับประทานกันอีกด้วยครับ
ไปร่อนมาจนพบเจอ
เชิญครับเชิญ บาร์บีคิวพี่ทีมงานเขาเรียบจัดไว้เรียบร้อยแล้วครับ
โอ้โหโดดน้ำลงไปเล่นแป๊บเดียวขึ้นมามีแบบโอ้โหพร้อมขนาดนี้นี่นี่นี่มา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 
ใหญ่ฝูงปลาไม่ยอมพักผ่อน ท้องทะเลเย้ายวน มันว่ายไปว่ายมา
นี่คุณผู้ชมฝีมือของผมเมื่อสักครู่นี้
สองร้อยสองร้อยกิโลสองร้อยกิโล
ใจเย็นอันนี้คือแบบออเดิร์ฟ
ออเดิร์ฟออเดิร์ฟออเดิร์ฟ
อ่ะของคุณเริ่มเลยดีกว่า
นี่เลย
เนี่ยผมมานี่นะผมมานี่นะนี่ฝีมือผมฮะเมื่อสักครู่นี้ ปั๊บอาหารของเรา อืมเนี่ย
อืม
เป็นไง
ดีครับ เดี๋ยวไปจับไปตัวยังตัวใหญ่กว่านี้
เหมือนใครจัดวางสร้างอยู่สีสันทองทะเล สวยงามดังพองพนา ป่าอยู่ใต้ทะเล
คุณวานย้ำอีกทีอยากมาแบบนี้อยากหนุกแบบนี้ เข้ามาในเว็บไซต์เลยนะ
สีพันวา ดอท คอม ครับได้ครับ
คุณผู้ชมครับ แนะนำเข้าไปเช็คช่วงเวลาที่มัน ไม่แพง ถูกๆสนุกเหมือนกันและมาแบบนี้ได้ด้วย
แล้วก็เสร็จแล้วก็มาวาฮูต่อ วาฮูจำง่ายมาก W A H O O วาฮูครูซ
Wahoo dot W S
วาฮู dot W S เท่านั้น
เท่านั้นเท่านั้น
ความสุขแบบนี้
ครับ
และแบบนู้น
ชิวๆ
รอคุณอยู่
ครับ
ที่เหลือก็สนุกกันเองแล้วกันครับคุณผู้ชมครับ
ถามว่ามีจริงหรือขอบโค้งฟ้าคราม
ทะเลในฝันที่เราว่ายน้ำฝูงปลาว่ายตาม
โอ้โหคุณผู้ชมครับเรียกว่าการได้มาสัมผัสกับบรรยากาศแบบนี้ช่างมีความสุขและก็สนุกมากเลยทีเดียวครับที่สำคัญธรรมชาติบริเวณเกาะราชาใหญ่แห่งนี้ยังคงอุดมสมบูรณ์อยู่มากเลยทีเดียวยิ่งบรรยากาศยามเย็นที่สวยงามแบบนี้แล้วทำเอาพวกเราและทีมงานต่างรู้สึกประทับใจกันไปทุกคนเลยทีเดียวครับ
หนึ่งนั้นที่ฉันได้เจอ ห่าง
เดี๋ยวทริปนี้เราจะไปดำน้ำกันที่ไหนบ้างแล้วจะเจอกับอะไรบ้างแล้ววันนี้เราจะโชคดีได้เจอกับเจ้าเหล่านั้นหรือเปล่า
จากฝั่งมาเจอด้วยตัวเธอเอง อยากให้เธอเห็นมัน อย่างที่ฉันได้เจอ
สนับสนุนการโคจรโดย Royal Hill Golf Resort and Spa
เจอแค่เพียงครั้ง
แคท สุนทรียภาพแห่งการสื่อสาร
รัก อยากฝากหัวใจ
กลับมาโคจรกันต่อครับและตอนนี้พวกเรายังโคจรกันอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตผมได้ข้อมูลมาว่าบริเวณทะเลอันดามันนั้นมีแหล่งดำน้ำที่งดงามและน่าสนใจอยู่มากมายหลายแห่งโดยเฉพาะบริเวณเกาะพีพีเขาว่ากันว่าหลายๆจุดบริเวณนั้นเป็นแหล่งดำน้ำที่สวยสดงดงามไม่แพ้ที่ใดในโลกว่าดังนั้นไม่รอช้าครับพวกเราเลยขับรถเข้าไปในเมืองเพื่อติดต่อเรือแล้วก็หา dive shop เพื่อเตรียมอุปกรณ์ดำน้ำแต่ระหว่างทางผมขออนุญาตแวะเช็ครถซะก่อนครับเพราะยังไม่รู้ว่าต่อไปข้างหน้าจะเป็นยังไงบ้างและศูนย์บริการที่ผมเลือกแน่นอนครับต้องเป็นไทยพลัสเท่านั้นครับ
สวัสดีครับคุณจ๊อบ
สวัสดีครับสวัสดีครับมา
ไทยพัฒน์ ไทยพัฒน์ภูเก็ตออโต้ไทยเซอร์วิสยินดีให้บริการครับ
วันนี้ผมนำรถมาตรวจเช็คสภาพรถรวมถึงเรื่องยางด้วยครับ
ยินดีครับถือเป็นหน้าที่ของศูนย์บริการไทยพัฒน์ของเราอยู่แล้วครับที่จะต้องดูแลลูกค้าอย่างดีที่สุดโดยเรามีช่างผู้เชี่ยวชาญที่ผ่านการอบรมมาอย่างดีและเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยพร้อมดูแลรถทุกคันที่เข้ามาใช้บริการของเราเชิญคุณจ๊อบนั่งตามสบายเลยครับ
ขอบคุณมากครับ
เสร็จแล้วครับคุณจ๊อบ
เรียบร้อยแล้วครับ
ผลการตรวจเช็คทุกรายการเรียบร้อยครับแต่ใกล้ถึงระยะเวลาสลับยางถ่วงล้อแล้วนะครับคุณจ๊อบสามารถที่จะใช้บริการไทยพัฒน์ได้ทุกสาขาที่สะดวกเพราะเรามีมาตรฐานเดียวกันครับ
อืม นี่ครับสะดวกปลอดภัยไปไหนก็ได้ครับกับพวกเราสมุดโคจรมีไทยพลัสอยู่ทั่วประเทศอยู่แล้วขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
บริเวณนี้ก็ถือว่าเป็นบริเวณที่เป็นประตูครับพาเราไปท่องเที่ยวในละแวกแถวๆพีพีฮะแต่ว่าเราจะไปดำกันที่ mark ไหนจุดไหนผมเองก็ยังไม่ทราบเหมือนกันทราบแต่ว่าตอนนี้เรือมารอเราอยู่แล้วเดี๋ยวเราไปคุยกับพี่ๆเขาดีกว่าว่าเดี๋ยวทริปนี้เราจะไปดำน้ำกันที่ไหนบ้างแล้วจะเจอกับอะไรบ้างแล้ววันนี้เราจะโชคดีได้เจอกับเจ้าเหล่านั้นหรือเปล่านี่ไงสวัสดีครับ
เกาะเอ่ยเกาะน้อยเจ้าลอยกลางน้ำเจ้างามกลางเล
หลังจากออกเรือมาได้สักพักหนึ่งผมก็ได้พูดคุยกับพี่กุ้งซึ่งเป็น dive master และได้ข้อมูลมาว่าจุดดำน้ำบริเวณเกาะพีพีที่เรากำลังจะไปอยู่นั้นเนี่ยอาจจะได้เจอกับปลาฉลามนางฟ้า ซึ่งเป็นปลาฉลามใจดี หรือถ้าโชคดียิ่งกว่านั้นอาจจะได้เจอกับม้าน้ำหรือเต่าทะเลยักษ์อีกด้วยแหมได้ฟังแบบนี้แล้วยิ่งน่าสนใจไปกันใหญ่ครับแต่เสียดายที่วันนี้เวลาของเราหมดลงซะก่อน คงต้องกลับมาติดตามกันต่อในสัปดาห์หน้ากับการดำน้ำที่ท้องทะเลอันดามันว่าจะสวยงามมากขนาดไหน ก่อนจากกันวันนี้ขอขอบคุณศรีพันวารีสอร์ทร้านบาบ้าศรีพันวา วาฮูเรือยอชต์สุดหรู ยู ซี ไอ Corporation จำกัด เสื้อผ้าสวยๆจากโคลัมเบียและจี๊ปสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
ดีๆสงบแบบ
สวัสดีท่านผู้โดยสารทุกท่าน วาฮูครูซยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเดินเรือ แสนสุขสมในวันนี้ อ้าวนี่นี่นี่น้องผู้หญิงที่อยู่ที่บ้านนะดูให้ดีนะผมอยากจะบอกอันนี้ผมไม่ได้ใส่ไฟมันฟ้องกันด้วยภาพนะนี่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 ดูดูดูลักษณะว่าให้น้องตายใจนะครับนี่นี่เริ่มคุยเรื่องงานไปทำเป็นคุยนู่นคุยนี่ฮะเดี๋ยวไม่เคลียร์ดีกว่าผู้ชมอย่างนี้ผมรับไม่ได้
สงบแบบนี้ ยังมีอยู่จริง